ก็สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox นะ ตามที่ขอแต่ไม่รู้ว่าแบบอะไร ให้เล่นแบบอะไร โอเค มาเล่นแบบ Bee Swarm กันดีกว่านะครับ ภาคแรกนะ ก็เริ่มมาเราให้เราอ่ะ มาที่รังไอ้ตรงว่างๆนะครับ ที่มันไม่มีผึ้งนะครับ ให้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วก็กดเนี่ยกด E ข้างบนนะครับ แล้วสมมติก็เอาไข่มาวางเลย เอามาวางปิ้ง ก็จะมีเนี่ยตัวนี้ออกมานะครับ นี่ ปุ๊บก็วางตรงไหนก็ได้มันจะให้ลากมาวางนะมันก็จะมีให้เราวางถึง6ช่องเลย นะครับ ก็นี่ผึ้งเราก็จะออกมานะครับ แล้วก็ให้เราแนะนำนะให้เราไปรับ quest ก่อนนะ โอเคก็จะมาสอนเล่นกันเนาะ ง่ายๆนะครับ เริ่มมา ก็มาตรงนี้ก่อนก็ได้หรือจะรับ quest ก่อนก็ได้ผมรับไปแล้วนะ ก็คือไม่ได้เปิดใหม่นะ แต่ ไม่ได้เปิดใหม่ แต่อาจ ลืมไปว่าต้องเปิดใหม่นี่หว่า ใช่ ก็ให้เรามาเก็บไอ้ Yellow Jelly ตรงนี้แล้วก็มารับ quest รับ quest เสร็จแล้วก็เอา Yellow Jelly ไปเปลี่ยนให้กับผึ้งนะครับ เช่นผึ้งตัวแรกของผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ขอตัวอะไรก็ได้เอามา โอเคผึ้งกล้าหาญนะครับ ได้เป็นผึ้งตัวนี้นะครับ ได้เป็นผึ้งตัวนี้นะครับ ก็ ดีอยู่มั้ง ก็เป็นผึ้งโจมตีแรงเนาะก็ ถ้าแบบได้ผึ้งไอตัวนี้หรือได้ผึ้งไออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะ เช่นได้ผึ้งไอพวกนี้ก็แนะนำเก็บเกสรแล้วกันเนาะ อันนี้ถ้าเป็นได้ผึ้งตัวนี้ก็ให้มาสู้กับ Ladybug นะ ถ้าได้ตัวนี้ก็ไม่อะตัวนี้คงสู้ไม่ได้ต้องเก็บอันนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้สามารถมาตี Ladybug ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ ตัวนี้ก็อันนี้ยิ่งได้เลยนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่น่าได้นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเก็บเกสรมากกว่านะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ตัวนี้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ได้นะครับ Legendary คงจะไม่ต้องบอกหรอกมันก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะ ว่ามันเป็นผึ้งโจมตีแรงทั้งหมดเลยนะยกเว้นตัวนี้นะ ตัวนี้กากมาก โอเคเดี๋ยวขอเก็บเหรียญก่อนแป๊บหนึ่ง ให้เรามายืนตรงนี้นะ แล้ว Ladybug จะออกมานะครับ เพราะผมมีผึ้งตัวนี้อยู่มันโจมตี5เลยนะ แค่4-5ทีก็ตายละ2ที2ที3ที ตุ่ม โอเค นี่เห็นไหม เห็นปะแป๊บเดียว โอเค อาจจะมีเสียงเมาส์ดังหน่อย โอเค พยายามที่จะกดค้างเอาไว้ ถ้าแล้วก็ให้เราเก็บเงินให้ครบ 5,000 นะครับเนี่ยให้ 5,000 นะ แล้วก็แนะนำให้ไปวิ่งไปเลยนะ ไปซื้อไอ้กระเป๋าก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อผึ้งแล้วกันเนาะ เพราะผึ้งเรามัน ยังไงยังไงไม่รู้นะคะ ก็ให้ยืนนักข้างนอกนะ เดี๋ยวไก่มันมานะ ก็ให้เราซื้ออันนี้นะ นี่ก็ซื้อไปเลย แล้วก็ซื้อเป็น แนะนำให้ซื้อเป็นอันนี้ดีกว่าเนาะกรรไกรมันไม่ค่อยดี กรรไกรมันได้บล็อกเดียวไง แต่อันนี้มันได้2บล็อกอะ ดี มันก็ต่างกันอะนะ โอเคเนี่ย2บล็อกอย่างเงี้ย เฮ้ย3บล็อกนี่ว่าเฮ้ยดีอยู่ดีอยู่3บล็อกอะ คูณ2มั้งไม่แน่ใจแต่ก็ได้เยอะกว่านะอันเนี้ยแนะนำให้เอาซื้อนี้ก่อนนะ โอเคพอเราตั้งเหลือนะก็ให้เราไปซื้อนี่นะครับรังผึ้ง อันนึงวิธีแบบทำให้รังผึ้งเราไม่แพงมากเกินไปแล้วก็ ทำให้เราแบบมีของที่มากขึ้นนะก็ให้ตอนแรกถ้าเราเก็บกระเป๋าถ้าเราเก็บอะไรนะพูดถูกพูดผิดพูดถูกถ้าเราเก็บน้ำผึ้งได้แบบเยอะอยู่แต่เราอ่ะมีผึ้งน้อยเราก็ไม่ควรไปซื้อผึ้งนะเพราะผึ้งเราอ่ะ ก็ดีอยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มก็ได้มันก็ได้เพิ่มนิดนึงโอเคผมก็จะวางนี้อัพปึ้งปึ้งปึ้งก็จะอัพให้กับเวลตัวนี้เลยนะเอาไปเลยเอาไปกินโอเคเรียบร้อย คราวนี้เราก็มีผึ้ง2ตัวนะพร้อมกับเงินเหลือนะ โอเคแล้วก็ให้มันมาเก็บนะ แนะนำให้ถ้าเริ่มมาแนะนำให้เก็บตัวนี้ไว้1ตัวแล้วก็แปรรูปตัวแรกไปนะ ว่าไอ้ตัวนี้มันเก็บเยอะมากเยอะกว่าตัวนี้อันนี้11ดูนะ11เอ้าทำไมเท่ากันวะสงสัยต้องดูอันอื่น เดี๋ยวสิ11อ๋อแปลว่าเท่ากัน น่าจะเท่ากันแหละ อยู่ที่เวลด้วยมั้งไม่รู้เหมือนกันนะโอเคนี่เก็บก่อน ก็จะมาพูดคร่าวๆประมาณในโอ้อันนี้เก็บได้ด้วยดี ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันมีไอ้ stack วะไอ้พวกแบบอะไรนะ perk ปะมันไม่มี perk แต่ทำไมมัน แบบเก็บทีนึงเหรียญเด้งขึ้นมาก็มีนะโอเคตอนนี้เราก็เป่าเต็มแล้ว เราก็มาเก็บตรงนี้เลย มาสิผึ้ง โอเค เริ่มมาเราก็ควรที่จะซื้อแบบพวกไม่ใช่ซื้อสีเปลี่ยนผึ้งเช่นถ้าอยากได้ผึ้งเกสรนะแล้วก็เอาไว้สัก1ตัวตรงนี้แล้วก็อยากได้ผึ้งแบบโจมตีแรงก็ไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่งอยากได้ผึ้ง แบบเร็วๆก็ไว้สักตัวหนึ่งนะยังไม่ต้องเปลี่ยน นะครับแค่เรามี3ตัวแค่นี้ มันก็จะดีมากเลยนะแบบคล้ายๆคล้ายๆเล่น RV อ่ะเข้าใจมีแครี่มีอะไรพวกนี้นะ อย่างนั้นแหละ เห็นปะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอาดีวะ งง ก็แนะนำให้เก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันนะพวกผึ้งเร็วๆอะไรอย่างงี้ นี่นะผมมี2อันแล้วนะมี2ตัวแล้วนะเดี๋ยวต้องหาที่แปรรูปอีกอันนึงแล้วก็อุ๊ย ตัวนี้เกิดแต่ผมไปไม่ได้ไปได้ป่ะ เฮ้ยไปไม่ได้ไม่น่าจะทันนะคุณผู้ชมไม่น่าจะทันโอ้โห ไม่เอาดีกว่า ยังไงไปก็เสียเวลาอยู่ดีโอ้โหมันจุกจิกแป๊บเดียวก็ตายหมดแล้วปะ อ๋อลืมไปส่วนใครที่แบบได้รหัสผมนั้นไปแบบนี้โหดมากเลยนะ แบบเนี้ยผึ้งเยอะมากเลย แต่ว่าขุดไปเรื่อยๆนะถ้าเรายิ่งเล่นนะก็ดูแบบพวกอะไรพวกที่เก็บด้วยนะถ้ามันยิ่งแบบ ยิ่งเราเก็บได้เยอะขึ้นแล้วผึ้งเราน้อยอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ต้องซื้อผึ้งแล้วกันเนาะซื้อพวกอาวุธไปแล้วกันเนาะลูกเนี้ย โอเคผมมี 3,800 จะเก็บไว้ซื้อเหล็กดี เก็บซื้อผึ้งดี ผึ้งไม่เอา โอเค อ่ะเอากระเป๋าไป จะได้ทีเดียวเร็วๆเลย โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มผมเป็นเพื่อนก็อย่าลืมเพิ่มนะ อ่านชื่อเอาซะ โอเค โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ ผมว่าจะปรับตัวให้มันเล็กลงเพราะมันไม่ค่อยเท่เลย ไอ้ตรงนี้เราต้องจอยกลุ่มนะแต่ผมไม่อยากจอยกลุ่มเขานะครับ ถ้าจอยก็จะได้เงินเดี๋ยวค่อยไปจอยที่หลังแล้วกัน จะซื้ออะไรดีกันไกลมันไม่ดีอ่ะ เอางั้นผมจะเก็บไปซื้อนี้แล้วกันนะ อ๋อแล้วทำไมผึ้งเราไปนอน2ตัวแล้ว ต้องมี part หน้านะครับผมก็จะทำ part หน้าด้วยนะ แล้วก็สอนหาของด้วยแล้วกันเนาะ ที่จริงมีของเยอะแยะเลยนะแต่ผมยังไม่หาในคราวนี้แล้วกันเนาะเราจะไปหานะ part หน้านะใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้แค่นี้แหละบ๊ายบาย